เฮ้ ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาท
แป๊บนึงนะจ๊ะ มียี่สิบบาทซื้อได้ไหมจ๊ะ
อะไรวะ ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามสี่สิบบาทมียี่สิบบาทจะซื้อยังไงวะ เดี๋ยวก่อน ใครที่เข้ามาสั่งในร้านเนี่ยต้องกินทุกคนไม่กินไม่ได้
ฉันมีแค่ยี่สิบบาทเองนะจ๊ะ
นั่งลง ก็บอกแล้วไง ว่าใครที่เข้ามาร้านนี้ต้องกิน ไม่กินไม่ได้ นั่งรอนี่นะ ห้ามไปไหน
จ้ะจ้ะ
อ่ะ
นี่จ้ะ
จะควักมาทำไมเศษเหรียญเนี่ย ยังไงมันก็ไม่พอจ่าย มีแค่ยี่สิบบาทไม่พอจ่ายได้ไง กินกินไปเถอะ ตังค์เนี่ยเก็บไว้ไม่ต้องมาให้ฉันหรอก
จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
มองหน้าทำไมฮะ ไอ้นี่กินทีกินเป็นชั่วโมง ตัวก็ใหญ่สกินช้าอีก เอาเอาถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ยฮะถ่ายอะไรนะพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ดารา นั่งกินไป อิ่มไหม ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้นะ
อิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะ เอาไปเผื่อไว้กินตอนเย็น ถ้าหิวก็มาหาฉันเดี๋ยวฉันทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
ขอบคุณนะจ๊ะ ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
เก็บตังค์ครับเฮีย
สี่สิบบาท แล้วเนี่ยมากี่ทีก็ไม่เคยกินหมดเลยตัวก็ใหญ่กินไม่เคยหมดสักทีไม่รู้จักเสียดายของไง
โหเฮียก็ก๋วยเตี๋ยวเฮียให้โคตรเยอะเลยผมจะกินหมดได้ไงอะ
คิดเงินค่ะ
สี่สิบบาท
เนี่ยค่ะ เออพี่คะ ปกติลูกค้าเยอะไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี แต่ก็ พออยู่พอกินไปอ่ะพออยู่ได้
แล้วทำไมพี่ถึงให้ขอทานกินฟรีล่ะคะ
ก็เขาไม่มีจะไปเอาอะไรกับเขา แล้วยังพอมีพอกินพออยู่ได้ให้เขาได้ก็ให้เขาไป ชีวิตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง มีเงินมีทองมากมายหมดลมหายใจไปก็ไปใช้ไม่ได้อยู่ดี ตอนเรายังมีลมหายใจเนี่ยช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยกันไปไปคิดอะไรมากมาย
พี่คะ ฉันให้ค่ะ พี่พูดถูก มีเงินเยอะแค่ไหน หมดลมหายใจก็เอาไปใช้ไม่ได้อยู่ดี เงินนี้ถือว่าฉันช่วยทำบุญนะคะ เอาไว้พี่ช่วยเหลือคนต่อไปค่ะ
ขอบใจนะ แต่ฉันไม่เอาหรอก ถ้าคุณอยากทำบุญช่วยเหลือคนคุณก็ไปทำบุญอย่างอื่น ผมทำแบบนี้อยู่แบบนี้ผมก็มีความสุขแล้ว
พี่นี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวฉันมาอุดหนุนใหม่นะคะ ถ้าพี่มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้อะพี่บอกฉันได้เลยนะคะ ฉันยินดีช่วยค่ะ
ขอบใจมาก วันหลังก็มาอุดหนุนใหม่แล้วกัน
ค่ะ
เอากินหมดไหมเนี่ยตัวแค่เนี้ย
หมดสิคะ พี่คะ เอาเส้นเล็กน้ำตกชามนึงค่ะ
รอแป๊บนึง อ่ะได้ละ
เก็บตังค่ะ
เออสี่สิบบาท
นี่ค่ะ
เฮีย
เอาเกาเหลาสองชามครับ
รอแป๊บนึง อ่ะโอ้โหสั่งสองชามเลยกินหมดไหมเนี่ย
เฮียครับเอาน้ำตกเส้นใหญ่ไม่พักสองครับ
โอ้โหนี่กินสองเลยเหรอปกติชามนึงก็กินเป็นชั่วโมงแล้วได้กินหมดไหมเนี่ยกินไม่หมดเสียดายของด้วย
หมดครับเฮียวันนี้โคตรหิวเลย
เออ อะไรวะ ทำไมวันนี้ลูกค้าเยอะอย่างวะ ตั้งแต่เปิดร้านไม่เคยเจอลูกค้าเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย นั่งรอก่อนแล้วกัน
ครับเฮีย
คนเราตัดสินคนแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆ
เอา กินให้หมดนะ จงเป็นผู้ให้ ให้ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ให้ความเมตตาต่อผู้ยากไร้ ให้อภัยต่อผู้ที่ผิดพลาด ให้โอกาสต่อผู้มีความหวัง เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้อื่นเสมอ